ผมคิดว่าโปรเจกต์นี้มันน่าเบื่อไปครับ เพราะงั้น ผมจะเปลี่ยน เพลงมา ไปกันเลย สู่โลกที่สดใส เย้ วู้ฮู้ ต้องต้องเปลี่ยนเสียงด้วย โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีคนมาทุกคนนะครับอยู่ locknas นะครับ ในเกม Minecraft Forgotten Island ใน part ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ โอเคครับก็วันนี้ผมก็มาอยู่กับ อ่า อยู่ใน map นี้นะครับ เป็น map ที่ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับ ก็โอเคครับก่อนอื่นผมต้องไปที่ ไปที่บ้านของผมก่อนนะครับ เย้ตอนนี้เราถึงบ้านของเราแล้วนะครับ โอเคครับก็ อ่าปาเราขึ้นบ้านกันเลยนะครับ ว่าเปลี่ยนแค่นี้พอว่ะ เออ เดี๋ยวต้อง เนี่ยต้องต้องเปลี่ยนนี้ด้วยพึบนี่ใช่เลย โอ้โห อืมอืม ไม่ไม่ผมเปลี่ยนแค่นี้ไม่พอต้องต้องเปลี่ยนเสียงด้วย อ่าสวัสดีคนมาทุกคนก็ด้วยนะครับ อยู่กับผม locknas นะใน ในเกม Minecraft Forgotten Island อีกแล้วนะครับ โอเคครับ เอ้ยอืมตีแม่มเลยนะครับ โอ้โห เจ็บไหมเนี่ย skeleton เออเฮ้ย ผมประชดหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เราจะขึ้นที่บ้านกันเลยนะครับ ไปครับ โอเคนะครับ แล้วก็ โอ้ย เปลี่ยน texture pack กลับแป๊บ เดี๋ยวขอหน้าไปหา texture pack ที่มันไม่ชมพูเกินดีกว่า มาคราวนี้ผมเปลี่ยน texture pack แล้ววันนี้มองง่ายขึ้นตรงไหนวะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่ต้องไปที่ dungeon dungeon ที่ที่ dungeon dungeon น้ำนะครับ ต้องไป dungeon น้ำนะครับ อืมอืม เตโตเคโต น้ำมันโคตรใส ครับไปโอ้โหเรามาถึง dungeon นี้กันแล้ว เช็ดเค โอเคครับเนี่ย dungeon นี้เนี่ยผมพลาดไปนะ เพราะว่า ความจริงมันมีอะไรอยู่ข้างบนนะครับ มันแบบมันมีดันมีดันอยู่ข้างบน เนี่ยข้างบนเนี้ยมันมีดัน เออโอ้โหมีดัน มันมีดันครับ มีดันโอ้โห เย่เย่เย่ เกตโตเกตโต อือหือเกตโตเกตโต มันได้นะ iron axe นี่เราลืม iron sword ไว้ที่นี่ เสียดายผมเผลอวางไปแล้วมันเลยเปลี่ยนชื่อหัวนะครับ โอ้ แต่ก่อนอื่นเออใช่ผมไปข้างในก่อนดีกว่า เพราะว่าผมลืมไปหาไอ้ห้องใต้ ห้องมันมีห้องหนึ่งอะครับ คุณจำได้ไหม <laughs> จะจำได้ไงวะ มันเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับอยู่ใต้ อยู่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 ตรงลาวาครับ อยู่ตรงลาวา นี่นะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแหละ ตรงนี้แหละนะเห็นไหมตรงข้างล่างเนี่ยมีรูนะมีรูดีที่มีรูเยอะเลิฟอยู่ เอาเพลงไม่เล่นต่อวะ พอเออ นั่นแหละ จะเปิดเพลงมุงมิงทั้งซีรีส์นี่แหละ เอา Night Walker สวัสดี นี่นี่ ตรงนี้มีอะไรไหม มี ใครวะ พิกเซล drop อะไรไหม ทำไมพิกเซลเป็นไร พิกเซลทำไม พิกเซลเกิดอะไรขึ้นอยู่พิกเซล มีหัวอะ พิกเซลอีกตัว What ผมกลัวพิกเซลแล้วเนี่ย เย้ นาฬิกานะครับ อุ้ย Night Walker เกิดตรงนี้ด้วย ขังไว้ก่อน โอเค ตรงไหนวะ ตรงนี้มีอะไร มี repair มีหนังสือ ตรงเนี้ย เฮ้ย โอ้โห ยิง ยิงแม่นชิบ ก็ว่าหน้ากากเหมือนเดดพูล นี่ไง เอาของมาแลกเขาได้ อ่า นั่นเอ้ย นี่ไงเห็ด โอ้ Obsidian Helmet ไม่ได้เอาเห็ดมา เราเดี๋ยวเราแป๊บนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมา เราเห็ดแป๊บ โอเคครับ เรามาแล้ว เราเอาเห็ดมาแล้ว แม่ง เฮ้ย อะไรตกวะ Night Slayer อู้ดาบ Night Slayer มันตกนี้ได้ไง นี่ไง มาเห็ด เยเค เราได้หมวกของ enchant ครบตัวแล้วครับ มา เรานี้เราไม่ไม่หวั่นเกรง เฮ็ดกล่องลับกล่องลับ เฮ้ย ดูดูดู ตือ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  เป็นอะไรวะเนี่ย อยากได้หมวกไอ้นี่ว่ะหมวก Iron Soul เนี่ย เข้าถึงยากเกิน drop ไหมเอ้ย drop ว่ะหรือว่าเดี๋ยวเรากลับไปเอาของที่ดัน creeper ด้วยแล้วกัน โอ้โห ปลาหมึกเยอะมาก เช็ดเช่ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ชน ทำเรือแป๊บ โอเคครับ เรากลับมาที่ดันนี่แล้ว มีเอาอะไรมาบ้างเอาธนู โอเคครับ ได้ของครบแล้วไปโอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้ว เราต้องไป เก็บของ โอเคครับ แล้วเราก็จะไปที่ ดันอีกดันหาดันอีกดันหนึ่ง ปึ๊บ เท่โคตรเท่ ผมอยากตาย อ้ายพาข้าไปหาโลลิที่ดีด้วยเถอะ เย้ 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 อ้าว ลืมทุบ Kill me kill me kill me and me kill you ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายเสียยัง ดีกว่าฆ่าอ่า นั่นแหละ อะ แบบนี้ไม่ได้แล้วโอ้ เออ โอเคอีดันที่ผมอยากไปคือ เฮ้ย นั่นไงนั่นไง โอเค เจอว่ะ โชคดีครับ โชคดี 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 มีชัย มีชัย ทุย เจอแล้ว dungeon นะครับ dungeon นี้ก็ดูธรรมดาอีกแล้วนะครับ หุ้ย ตรงนู้นมีแบบ dungeon เล็กๆป่ะ ไปดูแป๊บ บล็อกหิน โอ้นี่ไง มีทางเข้าอยู่ตรงนู้น แต่เราไม่เข้า กล่องเพื่ออะไรวะ ซีด มีอะไรนี้ป่ะ โอ้นี่ไง มีจริงด้วย เอ็น พี ซี เมื่อกี้ผมเห็น เอ็น พี ซี พวกแผ่นเพลงนี้มาแลกพวกชุดนี้ได้ อันนี้น่าจะได้จาก ได้จากทะเลทรายป่ะ ถ้าเรายังไม่เห็นจะได้อะไรมาเลย ลุงไปไหนเนี่ย ใจเย็นนะลุง อย่าเพิ่งออก ไม่มีอะไรนะ เรากลับ กลับไปที่เดิมดีกว่า ไปลงไปเลย ปึ๊บ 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 ซ่า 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 สามเจ็ดเป็นห้า อุ้ย ไอรอนโซ หวัดดี โอ้โห ไอรอนโซ เยอะเหลือเกิน ตบหลังแม่ง เฮ้ย กล่อง ตบไปเถอะ ไฟฟลาเวอร์ ป่ะ ไม่อยู่แล้ว โอ้ย ไอรอนโซมันยิงไกลเหลือเกิน รองเท้าไอรอนโซอะ ไอรอนบูท ชื่อเหมือนไอรอนโซเลย หุย โอเค texture pack นี้แม่งแม่งดูไม่ยิ่งใหญ่อะ โอ้โห อยากให้ทุกคนเรารับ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 ชมความยิ่งใหญ่ครับ เก็ตโตเก็ตโต นี่โอ้โหต้องความมุ้งมิ้ง Golden Knight Slayer Night Stalker เป็นผู้ติดตาม ไม่ดิเป็นเป็นแบบ เป็นแบบเป็นไอโอ้ยธนูแรงเหลือเกิน Night Stalker แบบเป็น ไอเรียกเรียกดีว่า แบบเป็นโรคจิตติดตามโอ้ ลงมั่งเลยเออ ผมเลือดร้อน บึ้มแม่งเลยบึ้มบึ้มเออ ไหน มีอะไรโอ้มีโกลเด้น บึ้มบึ้มนั่นแหละบึ้มบึ้มบึ้ม baby บึ้ม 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 baby บึ้ม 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 แกห้องใหญ่ นี่ไงอิมบอท นี่มอนดิไนไยโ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 ย อืมเย่เย่เย่ ทำไมถึงขนาดนี้ ฟอสปิริต ช่างแม่งตีแม่งเลยฟอสปิริตหมดเลย โหถึก วิสโบ ตุผ่านแล้วไม่อยู่ไม่อยู่แล้วโอ้ เกตโตเกตโต ทางนี้ยังไม่ได้ไป ใช่ไหม หาไปแล้ว มันก็หลอดแล้วไม่อยู่แล้ว ชิงไปนะ ตึ๊ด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 โอ้ทางนี้ยังไม่ได้ไปนี่หว่า ไปแม่มเลย ระเบิดทางแม่ม ระเบิดทาง อย่าผ่านเข้ามา อืมทีทูวัน ตายแล้วกัน ไม่มีใครฆ่าฉันได้โอ้ยตันกาก